สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะโผล่คอมเมนต์กลางไอจีใบเตย สุธีวันโผล่คอมเมนต์ทันทีหลังหยาดทิพย์เคลื่อนไหวครั้งแรกถึงพิ้งกี้ ใบเตย สุธีวันหรือสาวใบเตยอาสยามถึงขั้นโผล่คอมเมนต์ทันทีหลังหยาดทิพย์เพื่อนสนิทพิ้งกี้ได้เคลื่อนไหวครั้งแรกถึงพิ้งกี้ จากกรณีที่พิ้งกี้สาวิกาเข้าข่ายเป็นบุคคลที่โฆษณาเชิญชวนให้เข้ามาซื้อขายเงินตราต่างประเทศไม่ได้รับอนุญาตอาจมีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนในคดีแชร์ Forex 3D ต่อมาก็ทำเอาร้อนระอุโซเชียลเมื่อหยาดทิพย์ราชปาลเพื่อนสนิทของพิ้งกี้สาวิกานั้นได้เจอดราม่าหลังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวใดๆจนชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าขอพูดที่ไม่เกี่ยวกับความผิดนะคือเพื่อนดาราไปไหนหมดไม่มีใครเลยสักคนหยาดทิพย์นี่คือเงียบไปเลยไม่พูดอะไรสักคำกับเพื่อนรักคุณเลยหรอไม่มีใครมาให้กำลังใจเลยเนาะวงการดาราดาราหายหัวหมดค่ะเพื่อนเพื่อนดาราหายหัวไปไหนหมดคะขนาดหยาดทิพย์คู่สียังไม่มา ล่าสุดทางด้านหยาดทิพย์ทนกระแสไม่ไหวจนต้องออกมาเคลื่อนไหวถึงพิ้งกี้ระบุว่าจากกระแสข่าวต่างๆตอนนี้หยาดรู้เรื่องนี้จากข่าวพร้อมกับทุกๆคนหยาดยังไม่รู้ว่าคดีจะเป็นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายหรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคนนะคะ ในฐานะเพื่อนหยาดทุกข์ใจมากนะและพยายามติดต่อเพื่อนตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้จนถึงวันนี้ไม่มีอะไรที่รู้ได้เลยได้แต่ส่งข้อความเพื่อให้เขาเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอที่สุดแต่ไม่จำเป็นต้องมาออกสื่อโซเชียลใดๆเพราะไม่อยากให้ข่าวมันไปไกลมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ลงโซเชียลไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีความรู้สึกใดๆนะคะ จากนั้นทางด้านใบเตย สุธีวันหรือใบเตยอาสยามผู้ที่มีชื่อเอี่ยวคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D รวมถึงมีรูปดีเจแมนมีภาพร่วมเฟรมพิ้งกี้สาวิกาและคุณแม่จนโดนโยงเกี่ยวข้องเครือข่าย Forex 3D ก็ได้โผล่เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของสาวหยาดทันทีโดยระบุเป็นอีโมจิคอนหัวใจรัวๆให้สาวหยาด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ